สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับแหมไปเจอโพสต์หนึ่งของเพื่อนเหงียนเออเขาบอกว่าน้องตรงเตงเนี่ยนะครับเพื่อนๆเออ ติดอันดับในการตบที่เร็วติดอันดับห้าของโลกเลยนะครับ <laughs> หนักเลยกูคราวนี้
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไอแอดมึนก็งงนะครับนั่งอ่านอยู่ตั้งนานนะครับแปลอยู่ตั้งนานสรุปนะครับอ๋อสื่อเหงียนนะครับแหมจัดอันดับกันเองครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้เล่นซะกูฝันผวาใจหายใจฟั่มไปไม่เป็นเลยนะครับเพื่อนโอ้ที่ไหนได้นะครับแหม ยกหางกันเองอ้าวแหมเข้าใจได้ทานเองมันก็เป็นแบบนี้แหละครับเพื่อน <laughs> โอ้ ส่วนนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลก็รบกวนหน่อยว่าเออเพื่อนเหงียนเนี่ยเขาไปเอาความมั่นอกมั่นใจมั่นหนกมั่นหน้ามาจากไหนนะครับทำไมเขาถึงได้เออวิเคราะห์กันแบบนี้นะครับส่วนตัวนะครับเออมีความเป็นไปได้นะครับถ้าหากน้องตรงเตงเนี่ยนะครับจะมีแรงตบมหาศาลนะครับถึงขั้นติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกเพราะอะไรล่ะครับเอาแต่หากเรามาเปรียบเทียบผู้หญิงและก็สตรีมีไข่หรือว่าบ้องข้าวหลามเนี่ย <laughs> โอ้โห ไอ้งามไส้แหมเอากูหลุดเลย เช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยด้วยครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกัดไอ้แอดหมื่นก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลแล้ว <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหล
ความคิดเห็นที่หนึ่งส่วนตัวอยากให้เหงียนตู้เย็นลงแข่งขันในทุกรายการเพื่อสร้างชื่อเสียงให้เวียดนาม <laughs> แหม เขาจะลงจริงจังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับวันดีคืนดีพอจะตรวจสภาพเพศเป็นยังไงครับ มีปัญหาเรื่องสภาวะจิตใจนะครับเพื่อน <laughs> ไม่รู้ว่าเออเกิดจากความเออบกพร่องทางฮอร์โมนนะครับหรืออาจจะเกรงกลัวนะครับแหมล้วงไปเจอไข่หรือบ้องข้าวหลามหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้มันแปลกตรงที่วันดีคืนดีนึกอยากจะลงเล่นรายการที่ไม่ค่อยมีความสำคัญที่เออตรวจสอบกันจริงจังไม่ได้นะครับหรือรายการที่เออไม่ค่อยใหญ่มากเนี่ยแหมเขาก็จะมาแบบผุดผุดโผล่โผล่พอไปเจอแมตช์ที่มีความสำคัญที่อาจจะต้องเออรับแรงกระแทกอย่างเช่นการวิพากษ์วิจารณ์หรือตรวจสภาพเพศเนี่ยไม่รู้หายไปไหนนะครับแหมทำตัวเป็นไอ้ใบ้ตาเดียวไปได้นะครับ <laughs> พูดพูโผโผเดี๋ยวแข็งมั่งไม่แข็งมั่งเดี๋ยวอ่อนมั่งแข็งไม่เป็นเวลาตายเลยบันเทิงกันละเมืองคราวนี้นะครับ <laughs> โอ้ประสาทกูจะเสียไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่สองสุดท้ายก็ยอมรับกันเสียทีว่าเหงียนตู้เย็นคือนักวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดในอาเซียน โอ้ไอ้งามไส้ ไปกันใหญ่แล้วเพื่อนเหงียน
ไอ้ลำดับที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเออนึกเองเออเองมโนกันขึ้นมาเองอวยกันเองนะครับแหมเออยังไม่มีการยอมรับจากสมาคมนะครับระดับโลกนะครับเพื่อนๆหรือสมาพันธ์สหพันธ์บ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยเขายังไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> ส่วนนะครับถ้าเพื่อนเหงียนเนี่ยอยากได้การยอมรับนะครับจากทั้งภูมิภาคและจากทั้งระดับโลกเนี่ยนะครับก็รบกวนนะครับส่งน้องตรงเตงเนี่ยนะครับแหมไปพิสูจน์สภาพเพศหน่อยนะครับวัดกันไปเลยนะครับเพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะครับเพื่อนๆแหมมันก็จะมีข้อคอรหาว่าสรุปนะครับแหมใครยาวใครใหญ่กว่ากันนะครับ <laughs>
โอ้ยงามไส้
แต่ตราบใดนะครับที่ยังไม่ได้ตรวจสภาพเพศมันก็จะติดค้างนะครับจะมีความสงสัยแถมทำไมรู้ไหมครับอาจจะถูกบูลลี่ด้อยค่าหนักกว่าเดิมนะครับจากตอนแรกนะครับแหมที่บูลลี่ด้อยค่าอยู่ในภูมิภาคเผลอๆอาจจะลามปามไปทั้งทวีปยุโรปหรือระดับโลกไปเลยก็ได้นะครับว่าเพื่อนเหงียนเนี่ยแหมส่งผู้หญิงมีไข่นะครับมีบ้องข้าวหลามยาวใหญ่นะครับมาลงเล่นวอลเลย์บอลหญิงนะครับ
โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับสู้จริงครับเพื่อนเหงียน
ความคิดเห็นที่สามส่วนตัวฉันคิดว่าบิดทูเยนคือนักกีฬาหญิงวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดในโลก
โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้
แชมป์รายการใหญ่ๆก็ยังไม่เคยลงเล่นนะครับเพื่อนๆแถมนะครับยังไม่ได้มีผลงานการเป็นแชมป์อะไรที่มันมีความสำคัญระดับโลกเลยนะครับเพื่อนๆนอกจากจะมีเจ้าโลกที่ใหญ่และยาวนะครับ
โอ้ยงามไส้
แต่กลับมานึกมโนยกหางกันเองนะครับแหมว่ามีความสำคัญมีความเก่งระดับโลกครับเพื่อนๆ เห็นแล้วมันชื่นใจนะครับไม่มีอะไรนะครับแหมเป๋อไอ้ปองเนี่ยชอบคอมเมนต์แบบนี้แหละครับเพื่อน
โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสีย
ความคิดเห็นที่สี่ชาวเวียดนามมีแต่คนเก่งเพียงแต่พวกเขาขาดโอกาสถ้าเวียดนามไม่มีสงครามจะไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้
โอ้จะไปไหนแล้วเพื่อนเหงียน ไอ้เป๋อไอ้ปองอะอยากเห็นน้องตรงเตงกระโดดลอยไปลอยมาโชว์บ้องข้าวหลามใหญ่ยาวนะครับเพื่อนกูงงว่าสงครามมันมาเกี่ยวอะไรกันวะ <laughs> มึงจะเว้นสักเออหนึ่ง อี พี ไม่ได้เหรอไอ้ที่ไม่มีสงครามเนี่ยนะครับเพื่อน
เพราะลำพังนะครับแหมไอ้ลอยตัวแล้วมีบ้องข้าวหลามโตงเตงไอ้นี่ก็ตำนานเกินตำนานแล้วนะครับแม้มึงยังเอาคอมเมนต์สงครามมาเป็นตำนานเออทวีคูณอีกตายเลยบันเทิงกันละมึงข่าวนี้นะครับ
โอ้โหน้ำตากูจะไหลสุดจริงก็เพื่อนเงียน
ความคิดเห็นที่ห้าเวียดนามก็เปรียบเสมือนมังกรที่หลับไหลอย่างสงบถ้าใครเผลอมาแย่พวกเราก็จะตื่นและทำให้พวกเขาหวาดกลัว
ไอ้นั่นมันเออไอ้ใบตาเดียวหรือเปล่าวะ
ที่อยู่ในเออกางเกงของน้องตงเตงนะครับเพื่อน <laughs> อันนั้นไม่ใช่มังกรนะครับไอ้นี่ไอ้ใบตาเดียวใครก็ปลูกได้ครับเพื่อนๆขอเพียงแค่เออไอ้เจ้าของนะครับแหมไอ้ใบตาเดียวเนี่ยเพียงแค่มันมีอารมณ์ทางเพศนะครับเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยแหมเล่นวอลเลย์บอลนะครับสร้างเออแรงบันดาลใจให้เยาวชนอยู่อยู่ๆลอยตัวขึ้นมาก็แข็งโป๊กแบบนี้นะครับเพื่อน <laughs> เพื่อนเหงียน ทำความเข้าใจใหม่นะครับเพราะอะไรล่ะครับเอาถ้าเป็นมังกรเนี่ยไม่มีใครกล้าไปแย่หรอกเพราะมังกรมันน่ากลัวนะครับพิษสงเนี่ยมันร้ายนะครับแม้แต่ถ้าเออผุดผุดโผล่โผล่นะครับแย่ให้แข็งได้อ่อนได้นี่แสดงว่าเออไม่ใช่มังกรแล้วนะครับ
โอ้โหหนักเลยกูข่าวนี้
แต่ก็เพื่อความสบายใจของเพื่อนเหงียนนะครับไอ้เป๋อไอ้ป่องจะคิดว่าเป็นมังกรก็ได้นะครับเพื่อน
โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่หกถ้าคู่แข่งของเวียดนามอย่าง thailand ทราบข่าวนี้พวกเขาจะต้องอิจฉาเวียดนาม
โอ้โหตายแล้ว
อิจฉาตรงเออผู้หญิงมีบ้องข้าวหลามเนี่ยเหรอเพื่อน <laughs> โอ้ยไม่น่าอิจฉาหรอกนะครับกูฝันผวากันมากกว่าเพราะอะไรล่ะครับเอาก็เผื่อวันดีคืนดีเพื่อนเหงียนถูกจับได้ <laughs>
โอ้ยงามไส้
ไม่บันเทิงกันละมึงคราวนี้เหรอครับเพื่อน <laughs> ตายเลยนะครับแม้ส่งเออผู้หญิงมีบ้องข้าวหลามมีไข่เนี่ยนะครับลงเล่นวอลเลย์บอลหญิงนะครับเพื่อน
โอ้หนักเลยกูคราวนี้ น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอน
ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อี พี นี้มึงกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับ
ขอตัวลาไปก่อน
จะไปนั่งส่องให้ชัดๆหน่อยว่าไอ้ที่เออมันห้อยมันโหนตรงเตงเนี่ยสรุปมันคือประหลาดขิกนะครับหรือไอหัวเห็ดครับเพื่อนๆ
โอ้โหไอ้โลดตาป้อน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง